ค่ำคืนนั้นเริ่มต้นด้วยเสียงดนตรีดังสะท้อนจากบ้านริมชายฝั่ง กลิ่นเกลือทะเลลอยปะปนกับควันบุหรี่และเหล้าที่รินไม่หยุด ผู้คนหัวเราะดังแข่งกันพูดคุยเสียงแก้วกระทบกันดังแผ่ว แสงไฟสลัวสะท้อนบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มเสแสร้ง ลิฟวี่ลูอิสเดินเข้ามาในงานช้าๆสายตาหลายคู่จับจ้อง เธอสวมชุดเดรสสีแดงสดที่สะดุดตาเหมือนเปลวไฟกลางความมืด เสียงกระซิบดังรอบตัวบางคนชื่นชมบางคนเต็มไปด้วยความอิจฉา ในมุมหนึ่งของห้องจเรตคนรักของเธอยืนจ้องเงียบๆแววตาเขาไม่ใช่ความภาคภูมิใจแต่เต็มไปด้วยความตึงเครียด เขามองเพื่อนเก่าของลิปวี่ที่เข้ามาทักทายด้วยรอยยิ้มอบอุ่น มือของเขากำแก้วแน่นจนเส้นเลือดบนหลังมือปูดขึ้น เสียงหัวเราะของลิปวีและเพื่อนชายคนนั้นดังชัดเจนเกินไป ทุกถ้อยคำเหมือนแทงเข้าไปในใจจเรตทีละน้อย อากาศในบ้านอึดอัดขึ้นทันทีเหมือนขาดออกซิเจนให้หายใจ ลิปวี่หันมามองจเรตสบตาสั้นๆเหมือนรู้ตัวว่าถูกเฝ้ามอง แต่เธอเลือกหันกลับไปคุยต่อราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น จเรตยกแก้วขึ้นดื่มรวดเดียวหมดรสขมทำให้เขาขมขื่นกว่าเดิม เสียงเพลงเปลี่ยนเป็นจังหวะหนักขึ้นเหมือนเร่งเร้าอารมณ์ในงาน แสงไฟหมุนวนสะท้อนบนผนังเหมือนเงาเต้นรำไร้ทิศทาง จเรตเดินออกไปข้างนอกลมทะเลพัดแรงจนผมเขาปลิว กลิ่นไอทะเลผสมกลิ่นดินชื้นจากสวนข้างบ้าน เขามองออกไปยังทะเลมืดมิดคลื่นซัดเข้าหาฝั่งอย่างไร้ความปราณี ความคิดสับสนเวียนเขานึกถึงเรื่องราวระหว่างเขากับลิปวี เสียงหัวใจเต้นแรงก้องในหูเหมือนกลองสงคราม ขณะเดียวกันในบ้านลิปวี่หัวเราะก้องดังยิ่งกว่าเดิม บางคนสังเกตสายตาของจเรตก่อนหน้านั้นและกระซิบซุบซิบต่อ ความอิจฉาและข่าวลือคือเชื้อไฟที่พร้อมเผาไหม้ทุกอย่าง เพื่อนเจ้าภาพงานเดินมาบอกว่าจเรตดูไม่ปกติเลย ลิปวี่ทำเพียงยักไหล่แต่รอยยิ้มเธอแฝงความกังวลเล็กน้อย เธอรู้ดีว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนแม้ไม่เคยทำร้ายเธอ แต่อารมณ์หึงหวงของเขามักเปลี่ยนบรรยากาศให้ขุ่นมัวเสมอ ข้างนอกลมพัดแรงขึ้นจนประตูไม้สั่นดังเอียด จเรตเดินไปที่ท้ายรถของเขาดวงตาแข็งกร้าวขึ้นทุกก้าว เขาเปิดฝากระโปรงหยิบปืนไรเฟิลเก่าที่พ่อเคยทิ้งไว้ ความเย็นของโลหะทำให้มือเขาสั่นแต่สายตายิ่งมั่นคง เขาหายใจแรงเหมือนสัตว์ป่าถูกต้อนจนมุม ทุกเสียงหัวเราะในบ้านเหมือนก้องสะท้อนอยู่ในกะโหลก เขาจำได้ชัดเจนตอนที่ลิปวี่เคยบอกว่าเธอไม่ทนกับคนขี้หึง แต่คืนนี้เขารู้สึกว่าเธอท้าทายเขาต่อหน้าทุกคน ความคิดด้านมืดเริ่มก่อร่างในหัวทีละนาที ภายในบ้านดนตรีดังขึ้นอีกผู้คนเต้นรำบนพื้นไม้ที่สั่นสะเทือน แสงไฟกระพริบสะท้อนบนใบหน้าที่กำลังสนุกสนาน ไม่มีใครทันสังเกตว่าจเรตกำลังเดินกลับเข้ามาช้าๆ ปืนไรเฟิลซ่อนอยู่ใต้เสื้อคลุมยาวที่เขาคลุมทับไว้ เหงื่อไหลตามขมับของเขาแม้อากาศเย็นจัดริมทะเล สายตาของเขามุ่งตรงไปที่ลิปวี่เพียงคนเดียว เธอกำลังถือแก้วไวน์หัวเราะกับเพื่อนชายไม่ไกล รอยยิ้มของเธอในคืนนั้นคือภาพที่เขาไม่มีวันลืม จังหวะหัวใจเขาเต้นถี่ขึ้นทุกก้าวที่เข้าใกล้ กลิ่นแอลกอฮอล์ในอากาศเหมือนกดดันให้เขาหนักอึ้ง เสียงเพลงที่เคยสนุกกลับกลายเป็นเสียงกดขี่ในหู เขาหยุดยืนห่างจากเธอเพียงไม่กี่ก้าว เพื่อนบางคนเหลือบเห็นปืนที่โผล่พ้นเสื้อคลุมเล็กน้อย ดวงตาพวกเขาเบิกกว้างแต่ยังไม่ทันจะเอ่ยเตือน เสียงปืนดังสนั่นขึ้นมาแหวกทุกเสียงดนตรีและเสียงหัวเราะ ผู้คนกรีดร้องวิ่งหนีอย่างแตกตื่นเสียงแก้วตกแตกกระจาย ลิปวี่หันกลับมาด้วยความตกใจตาเบิกกว้างอย่างไม่เชื่อ รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอหายไปทันทีเหลือเพียงความหวาดกลัว เลือดหยดแรกกระเซ็นบนชุดเดรสสีแดงที่สดยิ่งกว่าเดิม บรรยากาศสนุกสนานกลายเป็นความโกลาหลภายในเสี้ยววินาที เสียงคลื่นทะเลยังคงซัดแต่ตอนนี้ดังเหมือนเสียงคำราม จาเรตยืนนิ่งสายตาแข็งกร้าวแต่ริมฝีปากสั่นระริก เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวมองรอบห้องที่เต็มไปด้วยสายตา ทุกคนมองเขาราวกับสัตว์ร้ายที่เพิ่งถูกปล่อยออกมา มือเขายังถือปืนแน่นเสียงหายใจหนักสะท้อนในอก และในวินาทีนั้นไม่มีใครรู้ว่าเขาจะทำอะไรต่อไป เสียงกรีดร้องยังคงสะท้อนก้องไปทั่วบ้านริมชายฝั่งคืนนั้น กลิ่นควันปืนคละคลุ้งผสมกับกลิ่นแอลกอฮอล์และเหงื่อผู้คน พื้นไม้เปื้อนเลือดเป็นรอยชัดทุกก้าวที่เหยียบคือเสียงแชนืด ลิปวี่ทรุดลงกับพื้นมือเธอสั่นและเลือดไหลไม่หยุด ดวงตาเธอมองตรงไปที่จาเรตเหมือนถามว่าทำไม ผู้คนบางส่วนวิ่งหนีบางคนหลบอยู่หลังเฟอร์นิเจอร์ด้วยความหวาดกลัว เสียงดนตรีถูกปิดกระทันหันเหลือเพียงเสียงหอบหายใจและสะอื้น จาเรตยืนตัวแข็งมือกำปืนไว้แน่นจนเส้นเลือดปูด ใบหน้าเขาไร้สีสันเหมือนวิญญาณถูกดูดออกไปแล้ว แสงไฟสลัวสะท้อนบนโลหะของปืนทำให้ทุกสายตาหวาดผวา เจ้าภาพงานพยายามตะโกนห้ามแต่เสียงสั่นจนแทบฟังไม่ชัด ทันใดนั้นมีชายคนหนึ่งกล้าพุ่งเข้ามาหาเขา จาเรตหันปืนไปทันทีทุกคนหยุดหายใจในวินาทีนั้น เสียงคลื่นทะเลนอกบ้านดังราวกับจะกลบเสียงหัวใจทุกคน ชายคนนั้นชะงักหยุดนิ่งแล้วค่อยถอยหลังช้าๆ ลิปวี่พยายามพูดแต่เสียงเธอแผ่วเบาจนแทบไม่ออก เลือดบนชุดสีแดงของเธอทำให้ภาพนั้นสะเทือนใจยิ่งนัก ผู้หญิงคนหนึ่งกรีดร้องเรียกให้โทรหาตำรวจทันที โทรศัพท์หลายเครื่องถูกยกขึ้นแต่สัญญาณกลับขาดหาย พายุทะเลกำลังก่อตัวทำให้คลื่นรบกวนการติดต่อสื่อสาร ภายในบ้านทุกคนเหมือนติดอยู่ในกรงมืดที่ไร้ทางออก จาเรตยังคงยืนนิ่งดวงตาแดงก่ำจ้องไปที่ร่างของเธอ เขาพึมพำบางคำเบาๆแต่ไม่มีใครฟังออก เสียงฝนเริ่มกระทบหลังคาไม้ดังปอแปะรัวขึ้นเรื่อยๆ สายฟ้าแลบแวบหนึ่งทำให้เงาของเขายาวทอดไปทั่วผนัง คนในงานหลายคนสังเกตเห็นร่องรอยบาดแผลเก่าบนแขนเขา มันคือรอยขีดข่วนลึกเหมือนเขาเคยทำร้ายตัวเองมาก่อน ความเงียบหนักอึ้งกดทับเหมือนทุกลมหายใจจะหยุดลง แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นอีกครั้งทุกคนหมอบลงกับพื้น แต่กระสุนนัดนั้นไม่ได้พุ่งไปหาลิปวี มันพุ่งเข้าใส่ผนังไม้ทำให้เศษไม้แตกกระจาย เสียงกรีดร้องดังขึ้นรอบใหม่ความโกลาหลยิ่งรุนแรงกว่าเดิม จาเร็ตยกมือขึ้นจับศีรษะเหมือนกำลังสู้กับความคิดในหัว เขาตะโกนเสียงดังด่าทอสับสนราวกับคุยกับใครที่ไม่มีตัวตน หลายคนเริ่มสงสัยว่าเขาไม่ได้แค่หึงแต่เสียสติจริงๆ บรรยากาศภายในบ้านเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและกลิ่นไม้เก่า แสงไฟกระพริบอ่อนลงเพราะไฟฟ้ากำลังจะดับ เสียงฝนแรงขึ้นจนเสียงทะเลกลายเป็นเสียงคำรามโหดร้าย ลิบวี่หายใจรวยรินแต่สายตาเธอยังคงวิงวอนขอความช่วยเหลือ หญิงสาวคนหนึ่งวิ่งไปหาผ้าขนหนูมากดแผลเธอไว้ เลือดไหลทะลักออกมาตลอดจนผ้าเปียกชุ่มสีแดงเข้ม ในความสับสนบางคนสังเกตว่าจาเร็ตมองขึ้นไปบนชั้นสอง ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความว่างเปล่าเหมือนซ่อนบางสิ่งไว้ ประตูห้องบนชั้นสองเปิดแง้มลมแรงพัดผ้าม่านโบกสะบัด เงามืดบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างในก่อนจะหายไปทันที เสียงกระซิบดังออกมาเบาๆเหมือนเสียงผู้หญิงร้องไห้ ผู้คนหยุดนิ่งใบหน้าซีดเผือดทุกคนได้ยินพร้อมกัน แต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะไม่มีใครอยู่ชั้นสองในตอนนั้น จาเร็ตหัวเราะแผ่วๆเสียงต่ำเย็นเยือกเหมือนคนรู้ความจริง เขาพูดว่าลิบวี่ไม่เคยซื่อสัตย์และคืนนี้ทุกอย่างต้องจบลง คำพูดนั้นทำให้ทุกคนขนลุกซู่เหมือนถูกแช่แข็งกลางพายุ แล้วทันใดนั้นไฟก็ดับทั้งบ้านเหลือเพียงแสงฟ้าแลบ ความมืดปกคลุมเสียงฝนและคลื่นดังแข่งกับเสียงร้องไห้ ในความมืดมีเสียงฝีเท้าหนักเดินขึ้นบันไดทีละก้าว เสียงกระดานไม้ลั่นเอียดดังอย่างชัดเจนในความเงียบวังเวง ทุกคนจ้องไปที่เงาเคลื่อนไหวแต่ไม่แน่ใจว่าใช่จาเร็ตลองไหม หัวใจทุกคนเต้นแรงรอคอยบางสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป เสียงประตูชั้นสองปิดดังปังเหมือนถูกกระแทกแรง เสียงผู้หญิงร้องไห้ดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ชัดเจนและใกล้กว่าเดิม บางคนเริ่มกรีดร้องว่ามีใครอีกคนอยู่ในบ้านหลังนี้ ความโกลาหลเปลี่ยนเป็นความหวาดผวาที่ไม่มีใครควบคุมได้ จาเร็ตเงียบหายไปในความมืดราวกับกลืนหายไปกับเสียงฝน เหลือเพียงเสียงสะอื้นของลิบวี่และเสียงหัวใจของทุกคนที่สั่น ไม่มีใครรู้ว่าในบ้านนั้นยังมีใครซ่อนตัวอยู่อีกหรือไม่ และความจริงที่กำลังรอเปิดเผยอาจน่ากลัวยิ่งกว่าที่คิด เสียงฝนซัดกระหน่ำบนหลังคาไม้ราวกับกลองรบกลางพายุ ความมืดในบ้านริมชายฝั่งหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก ผู้คนกอดกันแน่นหลบในมุมห้องร่างสั่นด้วยความหวาดผวา ลิบวี่นอนแน่นิ่งบนพื้นเลือดยังคงซึมออกไม่หยุด เสียงฝีเท้าบนชั้นสองยังดังเป็นจังหวะกดดันทุกวินาที บางคนพยายามตะโกนเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบกลับจากด้านบน ทันใดนั้นไฟฟ้ากลับมาติดอีกครั้งแสงไฟสลัวเผยภาพสะเทือนใจ ผ้าม่านบนชั้นสองยังแกว่งตามลมแต่ไม่มีใครให้เห็น ประตูห้องปิดสนิทเหมือนเดิมแต่เสียงร้องไห้ยังดังลอดออกมา ผู้หญิงหลายคนยกมือปิดหูด้วยความกลัวจนตัวสั่น เจ้าภาพพยายามรวบรวมสติเขาสั่งให้ชายสองคนขึ้นไปตรวจสอบ ทุกคนมองหน้ากันไม่มีใครอยากก้าวขึ้นบันไดที่สั่นเอียด ในที่สุดชายร่างใหญ่สองคนกัดฟันก้าวช้าๆขึ้นไป เสียงรองเท้ากระทบไม้ดังลั่นในบรรยากาศที่เงียบจนขนลุก พวกเขาหยุดตรงหน้าประตูห้องเสียงร้องให้หยุดทันที เงียบสนิทเหมือนบ้านทั้งหลังหยุดหายใจในวินาทีนั้น ชายคนหนึ่งเอื้อมมือหมุนลูกบิดแต่ประตูไม่ขยับ เหมือนถูกล็อกจากด้านในหรือมีใครยันเอาไว้เต็มแรง ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังปังสะท้อนก้องทั่วบ้าน ทุกคนกรีดร้องวิ่งกระเจิงไปคนละทิศทาง ชายสองคนนั้นรีบถอยลงมาใบหน้าซีดเผือดจนไร้สีเลือด พวกเขาตะโกนว่าข้างบนมีใครบางคนยิงออกมาแน่ จาเร็ดโผล่มาจากความมืดด้านข้างสายตาว่างเปล่าและบ้าคลั่ง เขาชูปืนไรเฟิลขึ้นสูงเสียงหอบหนักดังราวสัตว์ป่า ทุกสายตาจับจ้องเขาเหมือนปีศาจที่หลุดออกจากเงามืด จาเร็ดหัวเราะสั้นๆก่อนชี้ปืนขึ้นไปที่ชั้นสอง เขาตะโกนบอกว่านั่นและหลักฐานที่เธอซ่อนจากเขา ไม่มีใครเข้าใจว่าหมายถึงอะไรแต่คำพูดเต็มไปด้วยพิษสงสัย เจ้าภาพพยายามเข้าหาเขาช้าๆพร้อมพูดปลอบให้ใจเย็น แต่จาเร็ดกลับเล็งปืนตรงไปทันทีทำให้ทุกคนหยุดชะงัก ในวินาทีนั้นลิบวี่กระตุกตัวขึ้นเล็กน้อยเสียงหอบเบาๆเล็ดลอด เธอยังมีชีวิตแม้สายตาเลือนรางเหมือนใกล้หมดแรงสุดท้าย เธอพยายามพึมพำบางคำแต่ไม่มีใครฟังได้ชัด จาเร็ดก้าวเข้าใกล้เธอดวงตาแดงก่ำเหมือนจะร้องไห้ เขาตะโกนว่าเธอโกหกตลอดเวลาเธอไม่ใช่คนที่คิดว่าเป็น ผู้คนมองหน้ากันงุนงงคำพูดนั้นทำให้ทุกคนยิ่งสับสน เสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งแรงขึ้นเหมือนตอกย้ำความสับสนในบ้าน แล้วทันใดนั้นประตูชั้นสองก็เปิดออกดังสนั่น ร่างผู้หญิงคนหนึ่งโผล่ยืนในเงามืดผมยาวสยายเปียกฝน เสียงกรีดร้องดังพร้อมกันทั่วทั้งบ้านหลายคนแทบช็อกทันที เพราะร่างนั้นเหมือนลิบวี่ทุกประการแม้เธอจะนอนอยู่เบื้องล่าง ดวงตาเธอคู่นั้นสะท้อนแสงฟ้าแลบวาววับหน้าขนลุก จาเร็ดหัวเราะบ้าคลั่งตะโกนว่าทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม ไม่มีใครกล้าขยับเสียงฝนและเสียงหัวใจดังแข่งกันในหู ร่างนั้นก้าวออกมาช้าๆฝีเท้ากระทบไม้ดังแผ่วเบา แต่ละก้าวเหมือนทำให้บรรยากาศในบ้านหนักขึ้นเรื่อยๆ เธอเอ่ยเสียงเบาแต่ชัดเจนว่าความจริงกำลังจะเปิดเผย จาเร็ดเล็งปืนขึ้นไปมือสั่นแต่สายตาแน่วแน่ ผู้คนตะโกนห้ามเสียงดังแต่เขากลับเหนี่ยวไกอีกครั้ง เสียงปืนก้องสะท้อนเศษไม้ปลิวว่อนจากผนังด้านหลังร่างนั้น แต่ร่างผู้หญิงไม่หายไปยังคงยืนอยู่เหมือนเดิม ลิบวี่ที่นอนข้างล่างร้องครวญครางเสียงเหมือนเจ็บปวดและหวาดกลัว ร่างบนชั้นสองก้าวเข้ามาใกล้รอยยิ้มเย็นเยือกแผ่ไปทั่วห้อง ผู้คนหลายคนสวดภาวนาบางคนหลับตาไม่กล้ามองภาพตรงหน้า จาเร็ดกรีดร้องสุดเสียงราวกับสติขาดพึงในทันใด เขาวิ่งขึ้นบันไดปืนในมือยังคงเล็งไปข้างหน้า เสียงฝีเท้าหนักๆดังสะท้อนจนบ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน ประตูห้องชั้นสองปิดเองอย่างแรงทันทีที่เขาวิ่งเข้าไป เสียงปืนดังรัวหลายครั้งต่อเนื่องเหมือนเขายิงอย่างบ้าคลั่ง แล้วทุกอย่างก็เงียบลงมีเพียงเสียงฝนตกกระหน่ำจากภายนอก ผู้คนกอดกันแน่นในความมืดสั่นด้วยความหวาดผวาสุดขีด ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรในห้องชั้นสอง แต่ทุกคนสัมผัสได้ว่าความจริงที่รออยู่มืดมนเกินคาดคิด เสียงฝนยังคงตกหนักไม่หยุดราวกับจะถล่มบ้านริมชายฝั่งทั้งหลัง ภายในห้องโถงเงียบสงัดมีเพียงเสียงสะอื้นของแขกที่ซ่อนตัว แสงฟ้าแลบวาบผ่านหน้าต่างเผยให้เห็นร่างลิบวี่ที่นอนแน่นิ่ง เลือดหยดลงบนพื้นไม้ชุ่มจนมีกลิ่นคาวลอยคลุ้งทั่วห้อง ทุกคนจ้องขึ้นไปบนชั้นสองที่เงียบจนแทบไม่เชื่อว่ามีใครอยู่ เสียงปืนที่ดังรัวเมื่อครู่ยังสะท้อนในหัวทุกคนไม่เลือน เจ้าภาพกลืนน้ำลายฝืนก้าวไปที่บันไดด้วยใบหน้าซีดเผือด ชายอีกสองคนตามติดไปช้าๆมือสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ เสียงบันไดไม้อีดอาร์ตทุกก้าวเหมือนเสียงเตือนล่วงหน้าถึงหายนะ พวกเขาหยุดตรงหน้าประตูที่จเรตพุ่งเข้าไปเมื่อครู่ มือเอื้อมไปแตะลูกบิดที่เย็นชื้นจากไอน้ำฝน บิดแรงครั้งเดียวประตูค่อยๆแง้มออกส่งเสียงดังครืดชวนขนลุก กลิ่นกันพาวเดอร์และกลิ่นอับชื้นพุ่งออกมาปะทะจมูก แสงไฟจากโถงด้านล่างสาดเข้าเผยให้เห็นร่องรอยกระสุนหลายรู ผนังไม้แตกพรุนเศษไม้ปลิวเกลื่อนทั่วห้องเหมือนสนามรบ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจคือความว่างเปล่า ไม่มีร่างของจาเรตไม่มีใครในห้องนั้นเลย เพียงปืนไรเฟิลเก่าวางอยู่บนพื้นเลือดเปื้อนที่ลำกล้องยังสดใหม่ เสียงผู้หญิงร้องไห้กลับดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้อยู่หลังพวกเขา ทุกคนหันขวับกลับไปเห็นร่างผู้หญิงยืนอยู่ตรงบันได เธอเปียกปอนเหมือนเพิ่งเดินออกมาจากทะเลที่คลุ้งคลื่น ใบหน้าเธอคือภาพสะท้อนของลิปวี่ที่ยังนอนอยู่ด้านล่าง ผู้คนหลายคนกรีดร้องบางคนล้มลงหมดสติทันที ร่างนั้นก้าวลงบันไดช้าๆเสียงฝีเท้าก้องสะท้อนในบ้าน ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและความโกรธที่กดทับ เธอพูดเสียงเย็นว่าความจริงอยู่ตรงนี้แต่ไม่มีใครอยากเห็น เจ้าภาพถอยหลังชนผนังหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ทันใดนั้นลิปวี่ที่นอนเลือดท่วมพื้นกลับลืมตาโพลง เธอพยายามยันตัวขึ้นเลือดไหลอาบแต่ริมฝีปากสั่นระริก เสียงเธอเบาเหมือนกระซิบแต่ทุกคนได้ยินชัดเจน เธอพูดว่านั่นไม่ใช่เธอนั่นคือเงาที่ตามมาหลอกหลอน บรรยากาศในบ้านเย็นเยือกเหมือนถูกแช่แข็งทั้งหลัง ร่างเงาหญิงสาวหยุดนิ่งรอยยิ้มปรากฏขึ้นช้าๆแล้วสายตาเธอหันตรงไปที่ลิปวี่ที่ยังหายใจรวยริน เธอหัวเราะเบาๆเสียงก้องสะท้อนเหมือนหลายคนหัวเราะพร้อมกัน จังหวะนั้นประตูหลังบ้านถูกลมพายุพัดเปิดดังสนั่น คลื่นทะเลซัดสาดเข้ามาน้ำเค็มเปียกพื้นไม้ทั่วทั้งห้อง ลมแรงพัดไฟดับอีกครั้งเหลือเพียงแสงฟ้าแลบสว่างวาบ ทุกคนแตกตื่นกรีดร้องแต่ไม่กล้าหนีออกไปกลางพายุ เงาหญิงสาวยื่นมือออกไปเหมือนจะคว้าบางสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นอีกนัดจากความมืด ประกายไฟสว่างวาบก่อนทุกอย่างเงียบลงจนได้ยินเพียงเสียงฝน เมื่อไฟกลับมาติดอีกครั้งทุกสายตาจับจ้องไปที่กลางห้อง จาเรตยืนอยู่ตรงนั้นเสื้อผ้าเปียกโชกเหมือนเพิ่งเดินจากทะเล ในมือนั้นคือปืนไรเฟิลเล่มเดิมรอยเลือดยังติดอยู่ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือสายตาเขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ดวงตาเขาว่างเปล่าเหมือนถูกใครบางคนครอบงำ เขายิ้มจางๆก่อนหันไปทางลิปวี่ที่นอนอ่อนแรง ทุกคนขยับหนีสายตาตื่นตระหนกกับสิ่งที่กำลังเกิด ร่างเงาหญิงสาวหายไปในพริบตาเหลือเพียงเสียงหัวเราะเบาๆ ลิปวี่สะอื้นน้ำตาไหลปนกับเลือดที่อาบแก้ม เธอพูดอีกครั้งว่าความจริงยังไม่จบมันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น และในวินาทีนั้นเองไม่มีใครรู้ว่าเรื่องราวกำลังพาพวกเขาไปสู่ความจริงแบบไหน